ยายยกปลาพี่น้องยกยอยกยอโอ้โอ้ได้บ่นั่นได้บ่นั่นโอ้ปลาเข็งน้อยพี่น้องปลาเข็งน้อยเพิ่นน่ะปวดเนาะอันนี้พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งค่ะ อันนี้วิถีชีวิตบ้านเราเบิ่งน้ำฝนตกเมื่อคืนนี่จ้านี่ก็ทางเข้า
มาขังมัน
เรือนทางเข้าบ้านสวนค่ะพี่น้องก็คือเริ่มอ่ะมีน้ำขังน้ำล้นป่าไปหาอีปู่หนูเราแล้วพู้นพี่น้องน้ำท่วมป่าเข้าไปหาศาลปู่ตาเราแล้วค่ะพี่น้อง
ปลาคอใหญ่อยู่เลย มันน้อยนี่
ฝนตกเมื่อคืนนี่แรงคักค่ะตั้งแต่ตีสามพู้นล่ะตีสามตกแบบบ่ได้หายใจเลยน้ำก็เริ่มท่งล้นท่ายามเกี่ยวข้าวก็น้ำล้นทุ่งล้นท่าพี่น้องเบิ่งน้ำไหลจากท่อมีคนใส่โต่งบ่แม่หม้องนี้ฮะคือบ่ใส่ซั้น
เรา
ยายศรีคือบ่ใส่อะเป็นตามาใส่โต่งเด้อค่ะพี่น้องหม้องนี้
ใช่ปลาคอใหญ่
อันนี้ปลาปลาสะดุ้งพี่น้องปลาสะดุ้งของคุณยายตัวนี้หั้นมีได้ปลาข่อใหญ่พร้อมเด้อพู้นน่ะปลาสะดุ้งเพิ่นปลาข่อใหญ่ปลาเข็งพี่น้อง
มันขังหนึ่งอยู่นี่นะ
คักคักบ่พู้นน่ะเพิ่นมาอ้างลูกลูกติดอยู่ทางเทิงบ่ได้พี่น้องอยู่ทางใต้บ่ได้เพิ่นได้หลายบ่ได้ปลาข่อใหญ่ปลาเข็งพู้นน่ะสาสะออนเพิ่นสะออนเพิ่นปวดแท้แท้เดะมื้อวานเพิ่นบ่ได้มามื้อนี้เพิ่นละปวดคักอะว่าพี่น้องได้หลายเติบจ้านี่
นี่ได้ต้นขังต้นนี้
บ่เอาเก้าอี้มานั่งเฮ้ย
เขา
ถ้าเบิ่งคุณยายยกบาดนี้พี่น้องให้เพิ่นไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวสิให้คุณป้ามาเปลี่ยนเด้บัดทีนี้เปลี่ยนกันยกว่าซั้น
จะได้ปลานิ่มตัวนึงเนาะ
น้ำล้นทีบล้นแดนค่ะตอนนี้สิเกี่ยวข้าวน้ำคือหลายแท้ปีนี้หึเนาะแม่ทุกปีคือบ่ได้หลายปานนี้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งเบิ่งยกบาดนี้สิได้บ่สิได้บ่บ่ได้บ่ได้จ้า。